ไลค์กด subscribe ด้วยนะ ครับ ถ้าจะให้อร่อยก็ต้องใส่โจ๊กอะไรนะ ใส่รสดีอะ รถหลัง
แต่ไม่ช้าดีกว่า
รถหลัง
แต่ไม่ช้าดีกว่า
เอางั้นเนี่ย กดไลค์กด subscribe ให้ด้วย นะครับ ทำไมรถเยอะจังเลยเส้นนี้ โอเค โอเคหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยโอเค
เอาไม่อยู่ น่าจะไม่ไหว
ฮะ
มาหน้า
เอาเอาไปเร็วไปเร็วแซงเร็ว
หน้าหน้าหน้า
โอเค หน้าก็หน้ามาก็หน้าด้านเรียงหนึ่งไง โอเคขึ้นไป
โอเคอย่างนี้ได้ รถหน่อยนะ
อาจารย์ขึ้นไป โอเค โอเคอาจารย์ โอเค หน้ากระดานเรียงหนึ่ง โอ้บรรยากาศสวยแล้ว ก็เส้นนี้นานแล้วที่ไม่ได้มากันก็โอเคใช้ได้อยู่ ถ้ามาหน้าหนาวนี่หมอกจะลงสวย
ทำใหม่มันทำสูง
เออทำสูง
นี่น่าพี่นุมาชอบมาถนนมันดีนี่นะ
ใช่ก็ได้ได้งบประมาณไม่ใช่น้อยแต่ว่า อาจารย์เชื่อเถอะถ้ารถใหญ่วิ่งก็พังอีกเหมือนเดิม ถ้ารถใหญ่วิ่งก็พังเหมือนเดิมเพราะว่ามันอาจจะดินมันทรุดอยู่แล้ว อันนี้เริ่มแล้ว เริ่มหมดงบประมาณตรงนี้
เริ่มทรุดเริ่มร้าวแล้ว
เพราะว่าที่เขาทำให้เพราะว่ารถรถใหญ่เขาวิ่งไปตอกเสาเข็มตอกหม้อไง
รถถนนก็พังอ่ะ
เขาก็เลยต้องทำให้
รถใช้
ทีนี้ไอ้นี่ตรงนี้เขาก็เลยบอกปล่อย <laughs> ของอบตไป
ตรงนี้ไม่ได้วิ่งครับวิ่งเฉพาะตรงนั้น
วิ่งเฉพาะตรงนั้น <laughs> ใช่พี่นุมาพูดถูก <laughs> งบงบประมาณ ทำเฉพาะตรงที่วิ่งใช่ไหม ตรงที่ไม่วิ่งก็ไม่ทำใช่ไหม โอ้โหพี่นุมาเนี่ยยังไงเนี่ย สรุปโครงการ ไอ้สวนผึ้งราชบุรีว่ายังไงจาเนี่ย
ราชบุรีเขาบอกยังปิดเยอะอยู่เลย
เอา
แฟนผมไม่กล้าไป
เอาอีกแล้ว แล้วไปไหนงั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมไปกลับเพชรบูรณ์ก่อน เดี๋ยวเราไปสระบุรีดีกว่าสระบุรีไม่ค่อยมีแต่สวนผึ้งมันติดอันดับเขาบอกว่า สระบุรียังติดอยู่
สระบุรี
รถป่าสักไหม
เออเขื่อนป่าสักก็ชัวร์
เขื่อนป่าสักเหรอ
เออเขื่อนป่าสักไม่ต้อง มันไม่มีเราไม่ต้องเสียอะไรเลยเราเตรียมเราไป
โอเคไหม
กางเต็นท์กับรถ
เอาไปเลยงั้นน่ะ
แล้วไปขี่จักรยานบนเขื่อนก็ได้
เขื่อนบนเขื่อนใช่ไหมที่เราไปนะ
เออ
ที่เราไปนะ
อืม
โอ้ ต้องต้องจัดก่อนไปปีใหม่นะ
ใช่ใช่
ต้องจัดก่อนปีใหม่หน่อย
พอปีใหม่เราต้องยาว
ใช่ ต้องจัดก่อนปีใหม่ แต่พี่นุมาไปเอาเด็กไปก็ มันไม่มีน้ำเล่นนะ ตรงไปตรงไป มันได้มีน้ำน้ำให้เล่นแบบไปชะอำนะ
ไม่มีไม่มี
เอาเด็กไปไป
อ๋อนึกว่าจะเอาเด็กไป น้ำไม่มี เส้นนี้เขาเรียกเส้นอะไรพี่นุมาเนี่ย
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เอาเส้นเลียบคลอง
ว่าเส้นเลียบคลอง
เส้นเลียบคลองที่จะไปออกทางไหนอะ
ออกว่านครปฐมก็ได้
ออกนครปฐมมันเป็นเลียบคลอง
ไม่อันเนี้ยไปยังนู้นเลยพะเนียงแตกเลยเส้นเนี้ย
เออใช่